ไปทุกคน ก็ไปนอนในป่าสักคืนหนีร้อน เสบียง น้ำ Let's go
ก่อนเข้าป่าแวะ บอกกล่าว
ปู่เจ้าที่เจ้าทาง ขอให้คุ้มครองปลอดภัย ไปเดินทางกันต่อ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะครับ มาเราจะมาพัก แรมกันที่นี่นะครับคืนนี้ กับลุงยิ้มนะครับ คนเฝ้าสวนมะขาม ไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับ ผู้ดูแล แกอยู่คนเดียวนะครับ แก พิการหูหนวก ดูแลเฝ้าสวนทำฟรีไม่ต้องเสียค่าเช่าที่พักของเรานะครับ
บรรยากาศโดยรอบๆ
มีบ่อน้ำบาดาล ซึ่งเจ้าของสวนเขาเจาะไว้ ตอนนี้แกกำลังจะ ดูดน้ำขึ้นมาใช้นะครับ เพราะตอนนี้หน้าแล้งอากาศร้อนมาก แกพิการหูนะครับ หูไม่ได้ยิน นี่เครื่องพ่นยาครับ แต่ อาศัยดูดน้ำ รดน้ำต้นไม้ หรือใช้ด้วยเหรอครับ ถึงที่หมายด้วยเวลาหนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับ ออกมาบ่ายสองโมงครึ่งมาถึงนี้ สามโมงครึ่ง เส้นทางการเดินโหดมาก นะครับ ที่อยู่ที่กิน แกนะครับ ข้าวเตาไฟหุงต้มด้วยฟืน
ถึงจะร้อนนะครับ แต่ก็ ไม่ร้อนเหมือนอยู่ในบ้านนะ อยู่ในเขาอะ พออยู่ได้ อ่ะมีของมาฝาก อาหารแห้ง ครับ บาดาลดูดขึ้นมาใช้นะครับ ดู อากาศร้อนๆอ่ะบาดาลในเขาเนี่ยเย็น เย็นมากครับ เย็นเจี๊ยบ เย็นชื่นใจจริงๆ ถ้าหน้าหนาวก็ จะอุ่นนะครับ น้ำบาดาล หน้าหนาวจะอุ่น หน้าร้อนจะเย็น แต่เจาะแพงมาก เพราะมันอยู่ในเขา ต้องเจาะลึก ปลาทอดมื้อเย็น ปกติจะมีเมนูเยอะแยะกว่านี้นะ ที่เคยมา แต่วันนี้คือเขาเตรียมมาจากบ้านแล้ว
ปลาแดดเดียว
เมนูมื้อเย็น คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ แกเคยเป็นทหารมาก่อน หูไม่ได้ยิน อุ่นกับข้าวนะครับ อุ่นกับข้าวตั้งแต่เมื่อวัน ตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้ว หกโมงแล้ว บรรยากาศในเขาเงียบสงบน่าอยู่ และไม่ร้อนเหมือนอยู่ในบ้านในเมืองนะครับ คือไม่มีบทสนทนานะครับเพราะแกหูไม่ได้ยินนะฮะ
อ่าอีกเมนูนึง
คุยกันไม่รู้เรื่อง แกใส่ดูปากเอา แกไม่ได้หนวกแต่กำเนิด ถ้าหนวกแต่กำเนิดอาจจะเป็นใบ้ อันนี้หนวกตอนโตแล้วมีลูกแล้ว มีเมียมีลูกแล้ว อายุเกือบ สามสิบแล้วแหละ น่าจะสามสิบกว่าแล้วที่หนวก ผ่านชีวิตมาเยอะแยะมากมาย สุดท้าย ก็ต้องมาอยู่ในป่าในไร่คนเดียว การหุงข้าวแบบโบราณนะครับ หุงข้าวแบบ เช็ดน้ำหรือรินน้ำทิ้งนะครับ เมื่อข้าวเดือดรินน้ำ ระหว่างที่รินน้ำก็ จะเอาน้ำกับข้าวมาอุ่น พออุ่นข้าวเสร็จก็ เอามาข้าวมาดง คนสมัยใหม่จะเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ว่าดงคืออะไร ดงคือการอุ่นข้าวที่รินน้ำทิ้งแล้วอ่าจะกลับไปกลับมาอ่ากลับซ้ายกลับขวาพลิกซ้ายพลิกขวาเหมือนหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเสียบแล้วรอกินเลย อันนี้คือรินน้ำทิ้งแล้วก็นำมาดงนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ไม่มีเห็นแล้ว ครับสำหรับมื้อเย็นแสนอร่อยในกระท่อม ข้าวเยอะเลย ข้าวกับข้าวจากในเมือง กินในป่า ยังไม่ทำกินนะสี่อย่างหนึ่งสองสามสี่
วิดีโอ อร่อยแล้วป้าทอด
ทอดจากกระทะเตาฟืนหลังจากตื่นนอน เช้าสดใสครับ เมื่อคืนเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ ลืมถ่ายตอนเข้านอนเลย แล้วกัน กลางคืนออกจะเย็นๆนะครับ เกือบหนาว แต่เช้ามาก็คงจะร้อนเหมือนเดิม เมนูเช้านี้ทำอะไรกินเนี่ย อ๋ออันนี้นก นกที่ได้มาแกจะย่างไว้ ไม่มีตู้เย็น เดี๋ยวจะผัดนกครับผัดเผ็ดนกวันนี้ เครื่องครัว ผัดเผ็ดนก มื้อเช้าเมนูมื้อเช้า ระหว่างทำอาหารหรือว่าทำอะไรแล้วแต่ไม่มีบทสนทนานะเพราะว่า แกไม่ได้ยิน เราก็จะคุยอยู่คนเดียว มื้อเช้า แต่อบอุ่น <laughs> แต่ร้อนแน่ๆวันนี้ นี่ผัดผักบุ้ง ผัดนก แคบหมู ครับหลังจากทานมื้อเช้าเสร็จเราก็ได้ลาแกกลับบ้าน โดยไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมจนจบนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่า คลิปหน้านักเดินทางจะพาไปไหนครับ ขอบคุณครับโชคดีครับ